พ้อกบเด้อจ้ากบอยู่นี่นี่นั่นนั่นนั่นอุ้ยนี่ไงนี่นี่โอ๊ยโอ้มันออกได้ไหมล่ะดูนิ่งๆถ่ายรูปมันก่อนโอ้สวยมากกำลังเป็นบาว
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ ผักแพรว
ของเธอ
โอ้เพิ่นลงใหม่ ตอนแรกสวยเพิ่นลงผักแพรวแล้วรอบนี้ รอบนั้นมาเพิ่นลงไอ้โหระพา นี่โหระพาไม่ไม่สวยแล้วเนาะมันเบิดหนาบักบวบค่ะ มันออกหน่วยแล้วบัดนี้ โอ้นี่มันเก็บบักบวบไปอัน อ๋อ นี่กำลังงามๆจ้า อืม โอ้นี่คือหน่วยใหญ่แท้ อืม สวนบวบอีแม่เรา มาเบิ่งผัก ยามแลงจ้ะอยู่โพนทอง อะไรอ่ะ <laughs> เป็นเรื่องปกติ กระต๊อบหน่อยน่ารักเถียงนาเพิ่นไปค่ะ อู้น้ำขึ้นเด้อนี่ ระวังตกน้ำนะคะ เพิ่นตกปลาเหรอ อ่ามีเก้าอี้นั่งตกปลาอ๋อ
อย่าบอกว่าเขาเซียนว่ายน้ำ
แล้วเอาอะไรเป็นเหยื่อ อืม
นายไปนั่งนู้นนู่น
มันมันกินอิหยังเป็นอาหาร
ไปนั่งขูดหิน
เบล มันกินหยังอ๋อข้าว <laughs> เหมือนอลันทำเอาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อืม ปลาเกล็ดน่ะ มันจะกินข้าวเหนียวอ่ะ
แล้วก็ไปตั้งเก้าอี้อยู่ตรงนู้นน่ะในน้ำอ่ะแล้วก็หาย
จ้า ชี้โผล่จากเถียงนาน้อยมาสินี่ นี่อุ้ยมุมนี้สวยค่ะ
นู่นไปนั่ง
ยืนแล้วโผล่มา เอาออกให้หน่อยสิ มือไม่ว่างอ่ะ ที่จิบเบียร์ ตอนนี้ยังแดดอยู่นะคะ เด็กหน่อยกำลังตกปลา ได้จักโตแล้ว ได้จักโตแล้วเบล ได้จักโตแล้วลูก อุ้ย เฮ้ย มันกินเหรอ <laughs> ไหนมาเบิ่งโชว์ดู โชว์ดู ได้ปลาหยัง
ไปนี่
โอ้ปลานิลอุ้ยได้เยอะเลย อุ้ย ตัวพอดีย่างเลย
อุ้ย
นี่
ไม่เนี่ย
อืมอะไรด้วยพอจะทำไหมจ๊ะ
อะ
สวน นี่ไงมะม่วง
เดี๋ยวมันยังแดดอยู่มันต้องแดดร่มๆก่อนนิดนึง มะม่วงมีหน่วยอยู่บ่
ตกผู้เดียวป่ะนี่ แหม
โอ้
ตกตั้งแต่จักโมง
เพิ่นปล่อยหลายอยู่นะ
สามโมงเช้าหรือบ่าย
ปลาปล่อย
โอ้ย
สามบายกินเอากินเอา
ได้หลาย
มันกินปลาเอ้ยมันกินข้าวเนาะ
คืออาหารแรงนี้
อาหารมันคือข้าวเป็นเหยื่อ
อันนี้นะ
อ่ะเบิ้งผู้ใดสิเอาอันได้
มาตาตามา
ได้และบ่อ้าว
มาดูปลา
มันก้อนใหญ่โพดบ่นั่น
นี่นี่นี่ปลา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 โอ้
<laughs> โอ้ไม่อยากไป
อายุน้ำสาวสันอายุน้ำสาว
เอออยู่อยู่แต่ว่าบ่ให้อุ้ม
เอ้
เออ
ย
บังเป้าบังเป้าปุ๊บปุ๊บอยากมาเห็นผู้ใดมามาเต็ม
เออ มันก้อนใหญ่หรือเปล่ามันมันกิน <laughs> น้ำเลิกบ่
เดี๋ยวหันไปเดี๋ยวไปบุ
อืม
นี่นั่งนั่ง นี่อ่ะเจ้าป้า
โอ้
ป้าเด้อ
โอ้โหแดดอะ
โอ้ยไปไป อ่ะ เอาไหมเอาไหม
พูนที่อยู่นู่น ทำไมมันเงียบล่ะบัดนี้ <laughs> ค่ำมามันบ่กินบ่
แต่ อันนี้ก็
แซ่บบ่นี่ผู้กินขนม <laughs>
ใครจะได้เนาะป่า
อุ๊ยอุ๊ย กินหรือยัง โอ้ย ให้มันตอดก่อนมันยังบ่ตอด
ว่ายไม่เป็น อ้าไม่ค่อยกลัว
อันนั้นยศธาราอัน ลงเนี่ย <laughs> แต่ว่าตอนนั้นมันน้ำมันตื้น มีน้ำขึ้น เบลน้องผู้ชายซื้อหยังนะ ที่มาเล่น ที่มาเล่นกับเบลแต่ก่อนน่ะ ซื้อหยังก่อนี่บ้านอยู่แถวนี้น่ะ บ่ฮู้บ่บ่ เป็นอ้ายเบลเออ ซื้อหยังก่อ พีท
คนหลายมันบ่มาบ่
อ้าวไม่ไม่กินมันคือบ่กินมานี่
ชื่อหยัง ไม่ชื่อหยัง
มันบ่กิน
ไม่ชื่อหยัง
เท่ากัน
ดูหน้า โดน่า ปีใหม่
ซื้อหยังกะ
เกิดปีใหม่สิ อ
อืม
ืม
ซื้อเดือนปีใหม่กันอะไรนะ
ชื่อหยัง หนูดา
หนูดา หนูดากับอีหยังก่อ
หนูดาโดน่าเป็นพี่น้องกันบ่
ไผเป็นเอื้อยแม่นบ่ สวยสวย พาไปยาม ยามอีหยังเขาเอิ้น <laughs> ยามลียามตรง อุ้ยดอกไมยราบก็สวยเนาะ นี่มันใส่อะไร สานี่ปลาหลายเด้นี่
อุ้ยเขาเพิ่นก็งามนะอุ้ยเห็นนกไหมนู่นนู่นนู่นชี้เธอต้องไปยืนตรงนั้น
สวยมาก
เดี๋ยวไปยามตรงจ้านี่มีอะไรไหมมีหอยเหรอหอยอะไรหอยเชอรี่ป่ะ
บ่บ่อยากลงไปเลยเดี๋ยวล้างเกิบ
แล้ว แล้วฉันก็ใส่กระโปรงมันไหนล่ะอ๋อหอยจูบหอยจูบแล้ว
นี่ตรงนี้
โอ้โอ้มันน้ำมันน่าจะหายไปหมดแล้วมันก็เลยจะไม่มีนี่หรอเฮ้ยมีปลาเหรอนั้นนั้นยกขึ้นอีกดึงดึง
กบ
ดึงดึงดึง
เอาเยะชี้ชี้
เอาแม่เอาแม่เฮ้ย
ถอยสิ
เอานายเร็วๆไหน
มันจะจับอยู่ไหน มา
ตรงนั้นตรงนี้
เร็วๆมันจะเดินกลับไปที่อื่นเอากล้อง
กบทำไมเรืออะไร
มันอยู่ฝั่งนู้น
มา
กบเรืออะไร
เอาโทรศัพท์มานี่ฉันจะถือให้
กบค่ะ มันอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
เธอต้องข้ามไปนู่น
มันอยู่มันอยู่ในผ้าเขียวๆฝั่งนู้นน่ะผ้าตะข่ายฝั่งนั้น
เอาฝั่งนั้น
ไม่พี่นายก็ต้องจับ
ต้องไปทางนู้นดักมันไว้
จับอันนี้สิ เข้าตรงกลางนี่
ข้างแยง
กบหรือว่าอะไร
กบค่ะ
ไปเบิ้งมันกบหรือมันขี่ขั้นค่ะ
กบ
อืม
มันไปแล้วเหรอ
อืม
อุ้ยนี่นี่นี่
ไหน
นี่
อ๋อมันอยู่นี่แล้วมันอยู่นี่แล้วถ้าอยู่ในนี้ก็ตกใจ
ตัวใหญ่ เออดีใจได้กบปนเนี่ยไหนละมันลงไปนู่นเธอต้องปิดทางมันก่อน
นี่ไงทางปิดทาง
อ๋อเฮ้ยปลดออกนี่นี่นี่นายนายนายเดี๋ยวปลดได้นี่ไงมันอยู่ในเสาเนี่ยเอานี่ออกเนี่ยแบบเนี่ย <laughs> ลูดขึ้นน่ะ
มีปลาเหมือนมันมีปลาเนาะ
มันเหมือนมีปลาเล็กๆอยู่นะเมื่อกี้
ของใครล่ะ
ของนี่แหละได้อยู่เพิ่นกระดักไว้ให้เรานี่แหละ
มันอยู่มาข้างบนแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย
ไหน
<laughs> มีคนแอบดูเรา
บ๊ายบาย
ไหน
อืมสองตัว
ใครใครมีใครแอบดูเราด้วย
น่ารักแท้
มาบูไฮ
เออ
มาบูไฮ
สบายดี
สบายดี
<laughs> เอาขึ้นเดินมันหนีแล้วบ่
มันอยู่นี่ขึ้นมาข้างบนแล้วเมื่อกี้
ไหนอะนั่นเอาขึ้นมาโชว์ก่อนเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อเขาจะคิดว่าเราอ่ะเอามาใส่ไว้
เธอถอยสิล่ะ อ๋อ
อืม <laughs>
เราตกใจ
ว่าเราแย่
อืม
จับกบล่าสุด
อันนี้เรา สดๆเลยนะคะสดๆข้างสระเลยค่ะมาจับกบมือนี่นู่นน่ะอากาศกำลังดีเลยอ่ะ
ได้แล้วค่ะแต่บ่องบ่เป็นข่าว
<laughs>
บ่องบ่เป็น
เอาหายไปแล้วบ่
ดูเนี่ย
นี่นั่นน่ะโอ้นั่นน่ะนี่มือจับกบปนอิ่มอยู่เด้อตัวซ้ำนั่นน่ะเห็นมันบ่แล้วเดี๋ยวนี้โอ้อย่าให้มันโดดหนีนะ
อยู่บ่
เบลเบลเอาถังมาใส่กบเนี่ย นั่น เขาให้หักขาไหมเอามาโชว์ซิโชว์ซิ
โอ้ย
โอ้มือนี่สูกหมาน
จะหักขายังก่อน
สูกหมานเอ้ยเดี๋ยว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 ดูนิ่งๆใช่ดูมันก่อนโอ้ สวย
ได้แห้งแค่ไหน
ไหนดูซิ ตามไส้มาค่ะ อืม แม่กรอบนอกนุ่มในบอก
มายามญาติจ้า
มาหั่น จริงๆพร้อมแล้วจ้า เอาเลยจ้า
กับข้าวมื้อเที่ยง รอเป็นคอนเทนต์นะนะ
อืม ดองเอียงในจานนะ ว้าว ลงท้องอืมเย็นวาบ หายเป็นหวัดเป็นไข้เลย อืมชิลมากเลยอ่ะ <laughs> เออ
ได้กลิ่นส้มๆใช่ไหม
เป็นไงหอม
ได้กลิ่น
เลือดเลือดไหลเวียนเลยตอนเนี้ย
อะไรเว้นเลย
เออมัน <laughs> อืม อร่อย
เสียดาย
อืมแก้วที่สาม
เอา
ฉันเหรอ
เออชิมรสนี้อร่อยนิดเดียวเอง
ไม่ก็
กินดู
ยุให้เขากินเนี่ยแหละเจ้าของกิน
โอเคไหม
อ้าว
หอม อ่าอะไรกู
อ้าว
เอาข้าวเยอะมากค่ะวันนี้ มาเด้อกินข้าวเด้อ คุยยังเหลืออีกนะคะเอาไปหมดบ่จ้า พักกันหลายอย่าง
บ่คือดอกว่าบ่น้องสาวว่าเลิกว่าเศร้าก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจั่งซั้นอ้ายรับได้บ่ บัดหลาสิเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าพอจบกันต่อ คบกับน้องแล้วก็หลงพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขาบัดกลับไปเว้ากับเขาตอนไหน คันบ่ได้คิดหยังแล้วคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่ คันเป็นน้องอ้ายสิคิดจั่งใด หรือว่าเจ้าฮักได้คันน้องเฮ็ดจั่งซี้